รายการ ยืน นั่ง ฟัง เดิน เจริญสติ ภาวนาแบบผ่อนคลาย ผ่อนพัก รักษาใจ ให้โปร่งใส สุข เบา ด้วยพลังแห่งฉันทะและธรรมะสมาธิ
ความเดิมตอนที่แล้วนั้นเนี่ยเมื่อบุคคลใดจะเจริญมรณานุสติให้ไปอยู่ในที่ที่สงบแล้วก็ภาวนาคือบอกกับตัวเองนึกในใจให้ชัดเจนว่า ความตายจะมีแก่เราแน่ ถ้าขณะที่พิจารณาเห็นว่าชีวิตของเราจะตาย แล้วเราเกิดความเศร้าโศกหดหู่ห่อเหี่ยวใจอย่างนั้นกลายเป็นอกุศล ไม่ถูกต้อง ถ้าพิจารณาถึงความตายแล้วกลายเป็นเกิดความปราโมทย์เกิดความยินดีพอใจ เช่นเกิดความสะใจเมื่อเห็นความตาย ของใครบางคน อย่างนี้ก็เป็นอกุศล ไม่ถูกต้อง ถ้าเมื่อไรพิจารณาความตายแล้ว ไม่ได้รู้สึกเกิดความสังเวช สังเวชในความหมายว่าเกิดความตื่นตัวในการที่จะเร่งรุดทำความดี อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน หรือถ้าเกิดว่าพิจารณาความตายแล้วสะดุ้งหวาดกลัว ก็เป็นอกุศลอีกแหละก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้นการพิจารณาที่ถูกต้องนั้นจะต้อง ประกอบไปด้วยสติ มีสังเวคะเกิดญาณคือปัญญา ถ้าเราพิจารณา ความตายแล้วเกิดสภาวะเป็นกุศลอย่างนี้เป็นการพิจารณาที่ถูกต้อง ในกรณีที่ บุคคล นึกไม่ออกว่าชีวิตเราจะตายจริงหรือ หรือนึกแล้วมันไม่เกิดความชัดเจนในใจ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านก็แนะนำว่าให้พิจารณาโดยนึกเทียบเคียงกับการอธิบายแปดแบบเริ่มต้นตั้งแต่แบบที่หนึ่งให้พิจารณาชีวิตของเราปรากฏเหมือนว่าอยู่ต่อหน้าเพชฌฆาตคือไม่รู้ว่าเพชฌฆาตจะลงดาบฆ่าเราเมื่อไหร่ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงไหมโยมไม่มีใครรู้ว่าความตายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างที่สองก็คือเปรียบเทียบโดยวิบัติจากสมบัติ ชีวิตเหมือนอยู่ท่ามกลาง ขุนเขา รอบด้านแล้วก็มีก้อนหินวิ่งบดทับมา ไม่มีทางที่เราจะหนีไปทางไหนต่อให้มีทรัพย์สมบัติมีกองกำลังทหารก็ไม่อาจต้านทานความตายได้ ประการที่สามคือพิจารณาโดยเปรียบเทียบ คือลองเปรียบเทียบ กับบุคคลที่เรารู้จัก ในคัมภีร์ในตำราก็ได้ หรือดูในชีวิตจริงก็ได้ ไม่ว่าใครๆจะมียศถาบรรดาศักดิ์ มีบุญบารมีอำนาจ มีปัญญาเก่งกาจ หรือแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่อาจพ้นไปจากความตายได้ แล้วเราล่ะ เราเป็นใคร เราจะพ้นจากความตายไปได้อย่างไรกัน วันนี้ก็จะอ่าน มรณานุสติกถา ที่อธิบายการพิจารณาความตาย โดยอาการต่างๆ ในลำดับที่สี่ถึงลำดับที่แปดต่อไป ถ้าโยมพร้อมแล้ว ก็ขอให้โยมนั่งในท่าที่สบาย นั่งอยู่ที่บ้าน อยู่ในที่ที่เราคุ้นเคย อยู่ในที่ที่รู้สึกปลอดภัย ทำร่างกายให้สบาย พร้อมที่จะได้ พิจารณาความจริงของชีวิต ทั้งด้วยการสดับรับฟัง ข้อความที่อ่านจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคด้วย แล้วก็พิจารณาน้อมไป สังเกตชีวิตจริงๆของเราด้วย ว่าเป็นจริงเช่นนั้นไหม คัมภีร์วิสุทธิมรรค ปริเฉทที่แปด อนุสติกรรมฐานนิเทศ เรื่อง มรณานุสติกถา อุบายในการพิจารณาความตาย หัวข้อที่สี่ อธิบาย โดยการเป็นสาธารณะ แก่หมู่หนอนจำนวนมาก กายนี้ สาธารณะทั่วไป แก่สัตว์ทุกจำพวก คือ อันดับแรก ก็เป็นกายทั่วไปแก่หมู่หนอนแปดสิบครอก ในหมู่หนอนเหล่านั้น พวกสัตว์ที่อาศัยผิวหนัง ก็กัดกินผิวหนัง จำพวกที่อาศัยหนัง ก็กัดกินหนัง จำพวก ที่อาศัยเนื้อก็กัดกินเนื้อ จำพวกที่อาศัยเอ็น ก็กัดกินเอ็น จำพวกที่อาศัยกระดูก ก็กัดกินกระดูก จำพวกที่อาศัยเยื่อในกระดูก ก็กัดกินเยื่อในกระดูก มันเกิด แก่ ตาย ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ อยู่ในกายนั้นเอง และร่างกาย ก็นับว่าเป็นเรือนคลอด เป็นโรงพยาบาล เป็นสุสาน เป็นส้วม เป็นรางปัสสาวะ ของพวกมัน อันว่าร่างกายนี้นั้น เพราะความกำเริบแห่งหมู่หนอนแม้เหล่านั้น ก็ถึงซึ่งความตายได้ ประการหนึ่งเป็นแท้ อนึ่ง กายนี้ย่อมทั่วไปแก่ปัจจัยแห่งความตาย เฉพาะที่เป็นภายใน ได้แก่โรคหลายชนิด และที่เป็นภายนอก ได้แก่งูและแมลงป่องเป็นต้น เหมือนอย่างที่สาธารณะทั่วไปแก่หมู่หนอนแปดสิบครอกฉะนั้น อนึ่ง เปรียบดังอาวุธต่างๆ เช่นลูกศร หอกแทง หอกซัด และก้อนหินเป็นต้น อันมาแต่ทิศทั้งปวง ตกประดังลงที่เป้าที่เขาตั้งไว้ในหนทางใหญ่สี่แพร่งฉันใด อันตรายทุกอย่างย่อมตกประดังลงแม้ในกาย ก็ฉันนั้น กายนี้นั้นย่อมถึงความตายเป็นเที่ยงแท้ เพราะอันตรายเหล่านั้นตกประดังลง เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาค จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เมื่อกลางวันผ่านไปแล้ว กลางคืนย่างเข้ามา ย่อมพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า เหตุแห่งความตายของเรามีมากแล คืองูจะพึงกัดเรา แมลงป่องจะพึงต่อยเรา หรือตะขาบจะพึงกัดเรา เราจะพึงตาย เพราะเหตุนั้น นั่นจะพึงเป็นอันตรายแก่เรา มิฉะนั้น เราพึงจะพลาดล้มลง หรือภัตที่เราบริโภคแล้วพึงเสียไป น้ำดีของเราพึงกำเริบก็ได้ เสมหะของเราพึงกำเริบก็ได้ มิใช่แต่เท่านั้น ลมมีพิษดังสัตราจะพึงกำเริบแก่เราก็ได้ เราจะต้องตายเพราะเหตุนั้น นั่นจะพึงเป็นอันตรายแก่เรา พระโยคาวจรพึงระลึกถึงความตาย โดยเป็นกายสาธารณะแก่หมู่หนอนจำนวนมาก ด้วยประการฉะนี้ หัวข้อที่ห้า อธิบายโดยอายุทุพพลภาพ ธรรมดาว่าอายุนั้นไม่แข็งแรง อ่อนแอ จริงอย่างนั้น ชีวิตของเหล่าสัตว์ เนื่องด้วยลมหายใจออก และลมหายใจเข้า เนื่องด้วยอิริยาบถ เนื่องด้วยความเย็นและความร้อน เนื่องด้วยมหาภูตคือดินน้ำลมไฟ และเนื่องด้วยอาหาร ชีวิตนี้นั้น เมื่อได้ภาวะความเป็นไปสม่ำเสมอแห่งลมหายใจออกและลมหายใจเข้านั่นแหละจึงเป็นไปได้ แต่เมื่อลมทางจมูกที่ออกไปข้างนอกไม่กลับเข้าไปข้างในก็ดี ที่เข้าไปแล้วไม่ออกมาก็ดี บุคคลย่อมได้ชื่อว่าตาย ชีวิตเมื่อได้ภาวะความเป็นไปสม่ำเสมอแห่งอิริยาบถทั้งสี่นั่นแหละจึงเป็นไปได้ แต่เพราะความที่อิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งเกินประมาณ อายุสังขารย่อมขาด ชีวิตที่ได้ภาวะความเป็นไปสม่ำเสมอแห่งความเย็นและความร้อนนั่นแหละจึงเป็นไปได้ แต่เมื่อบุคคลถูกความเย็นจัดก็ดี ถูกความร้อนจัดก็ดี ครอบงำ ย่อมวิบัติ ชีวิตเมื่อได้ภาวะความเป็นไปสม่ำเสมอแห่งมหาภูตรูป นั่นแหละจึงเป็นไปได้ แต่เพราะปฐวีธาตุหรืออาโปธาตุเป็นต้นธาตุใดธาตุหนึ่งกำเริบ บุคคลแม้สมบูรณ์ด้วยกำลัง ก็ยังเป็นคนมีกายแข็งกระด้างได้ หรือมีกายเน่าเปรอะเปื้อนด้วยอำนาจโรคลงแดงเป็นต้น หรือมีความร้อนมากเป็นเบื้องหน้าได้ หรือมีไขข้อและเส้นเอ็นขาดไปได้ ย่อมถึงซึ่งความสิ้นชีวิต บุคคลเมื่อได้แม้อาหารหรือคำข้าวในเวลาที่ควรนั่นแหละ ชีวิตจึงเป็นไปได้ แต่เมื่อไม่ได้อาหาร ย่อมถึงความสิ้นสูญ พระโยคาวจรพึงตามระลึกถึงความตาย โดยอายุเป็นของทุพพลภาพ คือเป็นของอ่อนแอ ด้วยประการฉะนี้ หัวข้อที่หก อธิบาย โดยไม่มีเครื่องหมาย คำว่าโดยไม่มีเครื่องหมาย อธิบายว่าโดยไม่มีขอบเขตกำหนด จริงอยู่ สภาวธรรมห้าประการนี้คือ ชีวิตหนึ่ง พยาธิหนึ่ง กาลเวลาหนึ่ง สถานที่ทอดทิ้งกายหนึ่ง และคติหนึ่ง ของเหล่าสัตว์ในชีวโลก ไม่มีเครื่องหมาย ใครๆรู้ไม่ได้ ในสภาวธรรมห้าประการนั้น ธรรมดาว่าชีวิต ชื่อว่าไม่มีเครื่องหมาย เพราะไม่มีกำหนด ว่าจะพึงเป็นอยู่ประมาณเท่านี้ปี ไม่เกินจากนี้ไปได้ จริงอยู่ สัตว์ทั้งหลายย่อมตายเสียแต่ในเวลาแรกเกิด เป็นกะละละน้ำขุ่นก็มี ในเวลาเป็นอัมพุทะ น้ำที่ใส เป็นชิ้นเนื้อ เป็นแท่งอยู่ในครรภ์ได้หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน สิบเดือนก็มี ในสมัยที่คลอดจากท้องก็มี เลยนั้นไป ย่อมตายภายในร้อยปีบ้าง เกินร้อยปีไปบ้าง อย่างแน่แท้ แม้พยาธิก็ชื่อว่าไม่มีเครื่องหมาย เพราะความไม่มีกำหนดว่า สัตว์ทั้งหลายจะต้องตายด้วยความเจ็บป่วยชนิดนี้เท่านั้น จะไม่ตายด้วยความเจ็บป่วยชนิดอื่น ด้วยว่าสัตว์ทั้งหลาย ตายด้วยโรคตาก็มี ตายด้วยโรคหูเป็นต้น ชนิดใดชนิดหนึ่งก็มี แม้กาลเวลาก็ชื่อว่าไม่มีเครื่องหมาย เพราะไม่มีกำหนดอย่างนี้ว่า จะต้องตายในเวลานี้เท่านั้น ไม่ตายในเวลาอื่น ด้วยว่าสัตว์ทั้งหลาย ตายในเวลาเช้าก็มี ตายในเวลาเที่ยงเป็นต้น เวลาใดเวลาหนึ่งก็มี แม้สถานที่ทอดทิ้งกายก็ชื่อว่าไม่มีเครื่องหมาย เพราะไม่มีกำหนดอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายเมื่อจะตาย จะต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในที่นี้เท่านั้น ไม่ทอดทิ้งไปในที่อื่น ด้วยว่าอัตภาพของบุคคลซึ่งเกิดภายในบ้าน ตกอยู่นอกบ้านก็มี ของผู้ที่เกิดนอกบ้าน ตกอยู่ภายในบ้านก็มี โดยประการนั้น บัณฑิตพึงให้พิสดาร โดยประการเป็นอันมาก อัตภาพของสัตว์เหล่านั้น ที่เกิดบนบก ตกไปในน้ำ หรืออัตภาพของสัตว์ที่เกิดในน้ำ ตกไปบนบกดังนี้เป็นต้น แม้คติก็ชื่อว่าไม่มีเครื่องหมาย เพราะไม่มีกำหนดอย่างนี้ว่า อันสัตว์ที่จุติจากคตินี้แล้ว จะต้องไปบังเกิดในคตินี้ ด้วยว่าสัตว์ทั้งหลายจุติจากเทวโลกแล้วไปบังเกิดในพวกมนุษย์ก็มี จุติจากโลกมนุษย์แล้วไปบังเกิดในเทวโลก เป็นต้น โลกใดโลกหนึ่งก็มี ชาวโลกย่อมหมุนเวียนไปในคติ ทั้งห้าเหมือนโคที่เราเทียมไว้ในยนต์ฉะนั้น ด้วยประการฉะนี้แล พระโยคาวจรพึงตามระลึกถึงความตายโดยไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ดังที่ว่ามานี้แล ประการที่เจ็ด อธิบายโดยมีกำหนดระยะกาล คำว่าโดยมีกำหนดระยะกาล อธิบายว่า ระยะกาลแห่งชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายในบัดนี้น้อยนัก ผู้ใดเป็นอยู่ได้นาน ผู้นั้นก็เป็นอยู่ได้เพียงร้อยปี หรือเลยกว่าร้อยปีไปบ้าง แต่เป็นส่วนน้อย เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อายุของพวกมนุษย์ทั้งหลายนี้น้อยนัก พวกเขาจำต้องไปยังสัมปรายภพ พวกเขาควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ ผู้ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายย่อมไม่มี ผู้ใดเป็นอยู่ได้นาน ผู้นั้นก็เป็นอยู่ได้เพียงร้อยปี หรือเกินร้อยปีก็มีบ้าง แต่เป็นส่วนน้อย อายุของพวกมนุษย์นี้น้อยนัก สัตบุรุษพึงดูหมิ่นอายุนั้น พึงรีบประพฤติความดี ดังคนมีศีรษะถูกไฟไหม้ เพราะความตายจะไม่มาถึงย่อมไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสไว้อีกว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ได้มีศาสดา ชื่อว่าอารักะ ดังนี้เป็นต้น บัณฑิตพึงยังพระสูตรทั้งหมด อันประกอบด้วยอุปมาเจ็ดข้อให้พิสดาร ตรัสไว้อีกสูตรหนึ่งว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า น่าปลื้มใจหนอ ที่เราพึงเป็นอยู่ได้ ชั่วคืนหนึ่งและวันหนึ่ง เราพึงกระทำไว้ในใจซึ่งคำสอนของพระผู้มีพระภาค เราพึงทำกิจของบรรพชิต อันเป็นประโยชน์ตนมากหนอดังนั้นก็ดี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า น่าปลื้มใจหนอ ที่เราพึงเป็นอยู่ชั่วระยะเวลากลางวัน เราพึงทำในใจถึงคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาค เราพึงทำกิจแห่งบรรพชิตอันเป็นประโยชน์ตนมากหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า น่าปลื้มใจหนอ ที่เรา พึงเป็นอยู่ชั่วระยะเวลาที่เราบิณฑบาตครั้งหนึ่ง เราพึงทำไว้ในใจซึ่งคำสอนของพระผู้มีพระภาค เราพึงทำกิจของบรรพชิตอันเป็นประโยชน์ตนมากหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า น่าปลื้มใจหนอ ที่เราพึงเป็นอยู่ชั่วระยะ ที่เราเคี้ยวคำข้าวสี่ห้าคำแล้วกลืนกิน เราพึงทำไว้ในใจซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาค เราพึงทำกิจของบรรพชิตอันเป็นประโยชน์ตนมากหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้ เราเรียกว่าเป็นผู้ยังประมาทอยู่ เจริญมรณสติยังชักช้า เพื่อทำเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะ ดังนี้ก็ดี ภิกษุทั้งหลาย ส่วนภิกษุผู้ที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า น่าปลื้มใจหนอที่เราพึงเป็นอยู่ได้ชั่วระยะเวลาเคี้ยวอาหาร กลืนลงไปได้คำเดียว เราพึงทำไว้ในใจถึงคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด เราพึงทำกิจของบรรพชิตอันเป็นประโยชน์ตนมากหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า น่าปลื้มใจหนอ ที่เราพึงเป็นอยู่ชั่วระยะเวลาหายใจเข้าแล้วหายใจออก หรือหายใจออกแล้วหายใจเข้า เราพึงทำไว้ในใจซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาค เราพึงทำกิจของบรรพชิตอันเป็นประโยชน์ของตนมากหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้เราเรียกว่า เป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ พวกเธอย่อมเจริญมรณสติเข้มแข็ง เพื่อทำเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะ ดังนี้ ระยะกาลแห่งชีวิตน้อยนัก ไม่น่าไว้วางใจ เพียงชั่วเคี้ยวคำข้าวสี่ห้าคำอย่างนี้แล พระโยคาวจรพึงตามระลึกถึงความตาย โดยมีกำหนดระยะกาล ด้วยประการฉะนี้ การอธิบายลำดับสุดท้าย หัวข้อที่แปด อธิบายโดยมีขณะเล็กน้อย คำว่าโดยมีขณะเล็กน้อยมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ จริงอยู่ เมื่อว่าโดยปรมัตถ์ ขณะแห่งชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยนัก ชั่วความเป็นไปแห่งจิตขณะเดียวเท่านั้น เปรียบเหมือนล้อรถ แม้เมื่อหมุนไป ก็หมุนด้วยส่วนแห่งกงส่วนหนึ่งเท่านั้น แม้เมื่อหยุด ก็หยุดด้วยส่วนแห่งกงส่วนหนึ่งเท่านั้น ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นไปชั่วขณะแห่งจิตขณะเดียวฉันนั้นเหมือนกัน ในเมื่อจิตนั้นดับแล้ว สัตว์ก็ถูกเรียกว่าดับแล้ว ดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ในขณะแห่งจิตเป็นอดีต สัตว์เป็นแล้ว ไม่ใช่กำลังเป็นอยู่ ไม่ใช่จักเป็น ในขณะแห่งจิตเป็นอนาคต ไม่ใช่เป็นแล้ว ไม่ใช่กำลังเป็น แต่จักเป็น ในขณะแห่งจิตเป็นปัจจุบัน สัตว์ไม่ใช่เป็นแล้ว แต่กำลังเป็น ไม่ใช่จักเป็น ชีวิต อัตภาพ และสุขทุกข์ทั้งมวล ล้วนประกอบกับจิตดวงเดียว ขณะย่อมเป็นไปโดยรวดเร็ว ขันธ์ของสัตว์ทั้งที่ตาย ทั้งที่ยังดำรงอยู่ในภพนี้ ครั้นดับแล้วก็เหมือนกัน หมดไป โดยไม่มีความสืบต่อ สัตว์ไม่เกิด เพราะจิตที่เป็นอนาคต เป็นอยู่ เพราะจิตเป็นปัจจุบัน สัตว์โลกชื่อว่าตายเพราะความดับแห่งจิต แต่เมื่อว่าโดยปรมัตถ์เป็นบัญญัติ พึงระลึกถึงมรณะ โดยมีขณะเล็กน้อย ด้วยประการฉะนี้แม้เมื่อพระโยคาวจรระลึกถึงความตายอยู่ โดยอาการแปดอย่างดังกล่าวมานี้ แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง จิตย่อมได้อาเสวนะความซ่องเสพ ด้วยอำนาจธรรมในใจบ่อยๆ สติมีมรณะเป็นอารมณ์ย่อมตั้งมั่น นิวรณ์ทั้งหลายย่อมสงบ องค์ฌานย่อมปรากฏแต่เพราะฌานมีสภาวธรรมเป็นอารมณ์ และเพราะอารมณ์ที่ตั้งแห่งความสลด ฌานจึงไม่ถึงขั้นอัปปนา ถึงเพียงขั้นอุปจาระเท่านั้น แต่โลกุตตรฌานและอรูปฌานที่สองที่สี่ ย่อมถึงอัปปนาด้วยภาวนาพิเศษ แม้ในเพราะสภาวธรรม ด้วยว่า โลกุตตรฌานย่อมถึงอัปปนาด้วยอำนาจแห่งลำดับของการกระทำความบริสุทธิ์ให้เกิด อรูปฌานย่อมถึงอัปปนาด้วยอำนาจแห่งภาวนา อันเป็นเครื่องก้าวล่วงอารมณ์ เพราะว่าในอรูปฌานนั้น ย่อมมีกิจ พอที่จะก้าวล่วงด้วยดีซึ่งอารมณ์แห่งฌาน ที่ถึงอัปปนาแล้วนั่นแหละ แต่ในมรณานุสติกรรมฐานนี้ไม่มีทั้งสอง คือทั้งโลกุตตรฌานและอรูปฌาน ฉะนั้นจึงเป็นเพียงอุปจารฌานเท่านั้น ฌานนี้นั้น ถึงซึ่งอันนับว่ามรณสติ เพราะเกิดขึ้นด้วยกำลังแห่งมรณสติ ก็แหละภิกษุผู้ประกอบมรณสติอย่างนี้อยู่เนืองๆ ย่อมเป็นผู้ไม่ประมาท ย่อมได้สัญญาในอันไม่ยินดีในภพทั้งปวง ย่อมละความใคร่ในชีวิต เป็นผู้ติเตียนบาป เป็นผู้ไม่มากไปด้วยความสั่งสมในบริขารทั้งหลาย เป็นผู้ปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน แม้อนิจจสัญญา ก็ถึงความคุ้นแก่ภิกษุนั้น ทุกขสัญญาและอนัตตสัญญาก็ปรากฏตามกระแสแห่งอนิจจสัญญานั้นนั่นแล เหล่าสัตว์ผู้ไม่เจริญมรณสติ เมื่อถึงคราวจะมรณะ ย่อมถึงความกลัว ความสะดุ้ง ความหลงโดยสาหัส ดังถูกเนื้อร้าย ยักษ์ งู โจร และเพชฌฆาตครอบงำฉะนั้น พระโยคาวจรผู้เจริญมรณสติ ย่อมไม่เป็นเช่นนั้น เป็นผู้หาความกลัวมิได้ เป็นผู้ไม่มีความหลง ทำกาละ ผู้เจริญมรณสติ ถ้าหากจะยังไม่ได้ดื่มรสอมตะธรรมในปัจจุบันชาติ เบื้องหน้าแต่กายแตกทำลายไป ก็จะเป็นผู้มีสุคติ เป็นที่ไปเบื้องหน้า เพราะเหตุนั้นนั่นแล พระโยคาวจรผู้มีปัญญาดี พึงบำเพ็ญความไม่ประมาทในมรณสติภาวนา ซึ่งมีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ดังพรรณนามานี้ ในกาลทุกเมื่อ เทอญ กถามุกอย่างพิสดารในมรณสติ ยุติเพียงเท่านี้ ลำดับจากนี้ ขอให้ทุกท่านได้ ระลึกถึง ความจริงของชีวิตที่จะมีความตายเป็นที่สุด ด้วยอุบาย วิธีพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่ง ในแปดอย่าง ที่ได้สดับรับฟังไปแล้ว ลองพิจารณาความตายอย่างนี้ เมื่อพิจารณาแล้วเราก็จะเร่งรุด ทำความดี ปฏิบัติตนตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างเต็มกำลังความสามารถ ขอให้ทุกท่านใช้เวลาจากนี้เจริญมรณสติภาวนาร่วมกัน
ยืน นั่ง ฟัง เดิน เจริญสติ ด้วยพลังแห่งฉันทะและธรรมะสมาธิ